นี่เลยค่ะ รถสวยหน้าสอยของเราวันนี้นะคะ จะเป็นรถ CX-5 รุ่น SP โมเดลปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทุกท่านที่ซื้อรถคันนี้ไปจะได้ของตกแต่งพร้อมกับรถไปด้วยออปชันของตัวของเรานะคะ ก็จะมีกล้องวิว สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ อันนี้เซ็นเซอร์รอบคันแน่นอนที่มาให้ เพราะรุ่นนี้คือรุ่นท็อปนะคะ ส่วนลดจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าที่ซื้อเงินสดก็สามารถรับส่วนลดได้เลยนะคะ สองแสนหกหมื่น บาท พิเศษเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่อยากใช้เงินดาวน์สามารถดาวน์ศูนย์บาทได้ สวัสดีค่ะ น้องเบ้นตัวจริงต้องอ้าปากนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วง คนสวยหน้าสอยอ้าวไม่ใช่อย่าเพิ่งสอยหนูนะคะรถสวยหน้าสอยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บึงสีฐานนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ อยู่ในจังหวัดขอนแก่น อยู่ในพื้นที่ของมอขอนเองนะคะ แต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นเราจะมีรถรุ่นพิเศษนะคะ รุ่น Test Drive นะคะ มาจัดจำหน่ายให้กับทุกท่านด้วย พร้อมกับส่วนลดสุดพิเศษเลยนะคะ หลายๆท่านบอกว่าเมื่อไหร่รถ Test Drive จะขาย พิเศษมากค่ะ ราคาพิเศษแล้วได้ส่วนลดพิเศษแล้วเลขไมล์แค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ มาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ รถสวยหน้าสอยของเราวันนี้นะคะ จะเป็นรถ CX-5 รุ่น SP โมเดลปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ รถคันนี้นะคะจะมูลค่าจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาท พร้อมกับตัวค่าสีบวกไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับส่วนลดพิเศษมีแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปนะคะ แต่จะบอกว่าทุกท่านที่ซื้อรถคันนี้ไปจะได้ของตกแต่งพร้อมกับรถไปด้วย อย่างแรกเลย นี่ตกแต่งสวยงาม กันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ ลูกค้าจะได้ไปด้วย แถมไปเลยนะคะ พร้อมกับรถ Test Drive ไปเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตกแต่งชิ้นถัดไปนะคะ จะเป็นในส่วนของตัว scuff plate นะคะ อันนี้จะให้สี่ชิ้นรอบคัน ปกติแล้วมันจะมีแค่สองชิ้นหน้านะคะ แต่ว่ารถคันนี้ให้ไปเลยสี่ชิ้นนะคะ อีกด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีของแถมอะไรเพิ่มมาบ้าง นี่ นะคะ ก็จะมีตัว scuff plate กันรอยด้านท้ายด้วยนะคะ ที่แถมให้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ห้านะคะ พร้อมกับตัวถาดท้ายของแท้ของ Mazda นะคะ พร้อมกับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับลำโพง Bose นะคะ ซึ่งก็จะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ เป็นของ Dunlop นะคะทุกคนค่ะ พร้อมกับซับมูฟเวอร์ของลำโพง Bose นะคะลำโพงเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ซื้อคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวน้องเบ้นจะพาไปดูภายในของรถนะคะ ว่าใหม่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะในส่วนของภายในนะคะมาพร้อมกับฟังก์ชันด้วยนะคะมาพร้อมกับเบาะคู่หน้าของเรานะคะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะผู้โดยสารก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เช่นกันทั้งสองท่านที่นั่งข้างหน้านะคะปรับได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะของเรานะคะยังสามารถที่จะ Memory Seat ได้นะคะทั้งหมดสองตำแหน่งเลยนะคะสามารถปรับได้อัตโนมัติเลยนะคะสามารถ Memory Seat ซ้ำได้นะคะในส่วนของตัวออปชันของตัวของเรานะคะก็จะมีกล้องวิวสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะคะอันนี้เซ็นเซอร์รอบคันแน่นอนที่มาให้เพราะรุ่นนี้คือรุ่นท็อปนะคะมาพร้อมกับ Mazda Radar Cruise Control นะคะระบบ Cruise Control ต่างๆนะคะ จบในคันนี้แค่คันเดียว นอกจากนั้นนะคะจะมีส่งของตัวลำโพง Bose เข้ามาด้วยเป็นยังไงบ้างคะรถของเราใหม่มากๆเลย นอกจากที่บอกว่ารถใหม่แล้วนะคะภายในใหม่แล้วรถใหม่แล้วนะคะเราจะบอกว่ารถใหม่ๆจริงๆแล้วจะดูที่ตรงไหนนะคะเรามาดูที่เลขไมล์เลขไมล์ของเราคันนี้ไม่ถึงพันนะคะขยับเข้ามาดูได้เลยนะคะเลขไมล์ของเราจะอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าๆนั่นเองนะคะลูกค้าที่สนใจคือได้รถใหม่แน่นอนนะคะ พิเศษไปก่อนนะนะคะในส่วนของตัวเบาะหลังเนี่ยสามารถปรับได้สองระดับนะปกติแล้วตัวห้าที่นั่งแบบนี้ค่ะจะปรับได้แค่แบบเดียวล็อกตายอัตโนมัติเลยแต่ว่าในรุ่นนี้ปรับได้สองระดับด้วยนะคะจะตั้งก็ได้หรือว่าเอนก็ได้นะคะที่นั่งเป็นยังไงบ้างสบายไหมมีแอร์ตอนหลังด้วยนะ นี่ สบายสบายไปเลยน้องเบนนี่ตัวใหญ่มากเลยนะตอนนี้ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะข้างหลังย้ำโปรโมชั่นใช่ไหมคะจะบอกว่าโปรโมชั่นของเรานะคะก็จะมีในส่วนของตัวส่วนลดด้วยนะคะนะคะส่วนลดจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะคะลูกค้าที่ซื้อเงินสดก็สามารถรับส่วนลดได้เลยนะคะ สองแสนหกหมื่น บาทนอกจากนั้นนะคะจะบอกว่าลูกค้าสามารถดาวน์แบบศูนย์บาทได้ด้วยนะพิเศษเลยนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะไม่อยากใช้เงินดาวน์สามารถดาวน์ศูนย์บาทได้นะคะกับเรานะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจตัว Mazda นะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะน้องเบนซ์ B E N Z K R I T ไลน์ของน้องเบนซ์นะคะพร้อมกับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง หก ห้า นะคะติดต่อกันเข้ามาได้น้องเบนซ์PIJITPHETนะคะตัวจริงต้องอ้าปากค่ะ